ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นดวงรายสัปดาห์นะ โอเค ของคนวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้าง อาทิตย์นี้คนวันอาทิตย์ต้องพยายามมากๆเลย อืม แต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเบื่อหน่ายอะไร หรือคุณรู้สึกว่าคุณผิดพลาดอะไรมานะคะ คุณพยายามเยอะๆแล้วกัน อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่คุณต้องพยายามเยอะๆนิดนึง แล้วก็มอง มองอนาคตทางไกล มองการเดินทาง เรื่องราวมันอาจจะยังไม่ได้สวยหรูไม่ได้สวยงาม แต่ต้องตั้งหลักตัวเองให้ได้อาทิตย์นี้นะ แล้วก็เป็นอาทิตย์ที่ต้องประหยัดเงินนะคะ เรื่องราวต่างๆยังไม่ได้อย่างใจ อืม จะมีภาวะความเครียด แต่ท้ายที่สุดแล้วปลายอาทิตย์จะดีนะ เป็นอาทิตย์ที่อาจจะต้องบุกบ่าฝ่าฟัน มีความไม่แน่นอนแต่สุดท้ายจะ ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดวงรายสัปดาห์คนวันจันทร์ สัปดาห์นี้นะคะ วันจันทร์ คนวันจันทร์ ต้องทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ถ้าทำงานอะไรต่างประเทศต่างชาติหรือผู้ใหญ่ ให้ความเคารพ มากๆนะคะ ให้ความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ มากๆแล้วคุณจะได้รับความโชคดี จะมีคนนำโชคนำลาภมาให้ อาจจะเป็นผู้ชายเพื่อนร่วมงาน จะมีโอกาสให้คุณเดิน มีโอกาสให้คุณเลือก คุณต้องเลือกดีๆอ่ะ อืม ต้องเลือกดีๆ แต่เป็นอาทิตย์ที่คุณยุ่งนะคะ ไม่ง่ายเลย แต่ถือว่าผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุน คือคุณทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนทั้งอาทิตย์แล้วก็ถ้ามันมีเหตุการณ์มันมีการตัดสินใจเรื่องยุ่งๆ ผู้ใหญ่จะมาช่วยเหลือได้ทันท่วงที ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนวันอังคารรายสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้าง คนวันอังคารอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่คุณต้องพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี สิ่งใดก็ตามที่มันอยู่ในมือทำทำให้เต็มที่ที่สุด ยังไงเรื่องอะไรก็ตามถ้ามันเป็นของของเราเราจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้ามันเป็นของของเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบเลยว่าเราจะได้ไหมหรืออะไรเงี้ย โชคชะตาบอกว่าของของเรายังไงก็ได้ แต่ว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรที่คาราคาซัง ก่อนหน้านี้ ปัญหาหรือสถานการณ์ไม่ค่อยขยับเขยื้อนนะคะ อย่าใจร้อน อย่ารีบลงไปแบบว่าแก้ไขทันทีเลย อาจจะต้องทิ้งเวลาหรือปล่อยเวลาให้ผ่านไปก่อน แล้วเรื่องราวอ่ะจะมีคนมาช่วยเหลือ จะมีคนมาอุดหนุน มันจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวเอง ดวงรายสัปดาห์ของคนวันพุธนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของคนวันพุธนะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง สัปดาห์นี้คนวันพุธถ้าทำงานเป็นกลุ่ม มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันดี แล้วก็ผลของการทำงานเป็นกลุ่มค่อนข้างดี อย่าทำอะไรผิดละกันนะคะ หรือว่าอย่าเอาเปรียบ การทำงานเป็นกลุ่มเนาะ อาจจะมีได้เปรียบเสียเปรียบบ้าง ก็ เราอย่าเป็นคนที่ไปเอาเปรียบใคร เพราะผลของการที่เราไปเอาเปรียบมันอาจจะนำความทุกข์กลับคืนมาให้เราก็ได้ ให้พยายามเฉลี่ยให้สมดุลตัวเองได้มากที่สุดนะคะ แล้วการทำงานเป็นกลุ่ม เราจะได้คู่ค้าดี ใครก็ตามที่เราเคยคิดถึงหรือติดต่อมาก่อนหน้านี้แล้วมันไม่จบ อาทิตย์นี้มีโอกาสติดต่อกลับมาใหม่ได้เริ่มต้นใหม่ คู่สัญญาคู่รักความสัมพันธ์ แต่อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมหรือต้อง ดวงรายสัปดาห์ของคนวันพฤหัสนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสถ้าก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเราพลาดหวังอะไรมา รู้สึกเศร้าสร้อยเหลือเกิน โอกาสที่เราตั้งใจหวังไว้เนี่ย มันดูไม่ค่อยได้ มันดูได้น้อยนะคะ ถ้าคาดหวังอะไรแล้วผิดหวังมา อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สิ่งที่คุณคาดหวังมันจะดีขึ้น อาจจะไม่ได้เต็มสมมุติคุณหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านั้นมันได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาทิตย์นี้ได้เพิ่มเติม แต่อาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าที่คาดหวัง แต่มันจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าจะมีอะไรที่ติดขัดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง หรือสถานการณ์รอบข้าง หรือหนทางการแก้ไขเรายังไม่ได้แบบชัดเจนกับปัญหาหรือหนทางที่เราจะแก้ไขเลยนะคะ แต่สถานการณ์โดยรวมจะดีขึ้นแน่นอน ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดวงรายสัปดาห์คนวันศุกร์เป็นยังไงบ้างมาดูกันนะ คนวันศุกร์จะได้เงินได้ทองนะคะ แล้วก็จะได้จากผู้หญิงด้วย ได้ได้โชคลาภจากผู้หญิง หรือตัวเราเองถ้าเราอ่อนโยน เราจริงจังกับใคร เราจริงใจกับเขา มีโอกาสที่เราจะได้รับโอกาสที่ดี มีโชคมีลาภจากตัวเราเองได้ด้วย จากสติปัญญาจากความสามารถตัวเองล้วนๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปพึ่งพาใครเลย เพราะว่าเราเป็นคนเก่งรอบด้านนะ แล้วแถม ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆอ่ะ เราจะรู้ว่าเราต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์แบบไหนนะคะ ใครก็ตามนะ ถ้ามันมีโปรเจกต์ที่มันลบล้าง มัน มันโดนละทิ้งไป อย่าไปสนใจละทิ้งมันไปแล้วเริ่มต้นใหม่มีโอกาสเริ่มต้นที่ ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์อาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้างถ้าคุณพลาดหวังอะไรมานะแล้วรู้สึกแบบ โอ๊ยทำไมมันถึงแย่ขนาดนี้มันพลาดไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วความรู้สึกอ่ะมันยังคงฝังลึกในจิตใจอยู่ เป็นความผิดหวังเป็นบาดแผล เริ่มต้นใหม่ตั้งตัวใหม่ ฮึดขึ้นมาใหม่เพราะว่าถ้าคุณยังไปติดลบกับความรู้สึกเดิมๆเก่าๆคุณจะยืนหยัดไม่ได้นะคะ อาทิตย์นี้เป็นช่วงอาทิตย์ที่อาจจะต้องประหยัดนิดนึง แล้วก็มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงกับสภาวะจิตใจเพราะมันมีความเครียดสะสมถึงได้บอกว่าให้ละทิ้งทุกอย่างไปนะคะมองเหตุการณ์ในอนาคตนะมองภาพไกลๆอย่าเพิ่งไปท้อใจเพราะว่าข้างหน้ามันจะดีแต่ว่าตอนนี้